No salutations needed. My exalted status shall not be disclosed as we travel among the common folk. I acknowledge that you are a person of superior ability. Henceforth, you will be my guard. Worry not. Should any danger arise, I shall dispose of it.
อ่ะโอเคครับผมก็ดีใจมากๆนะครับ โทษทีเมื่อกี้ตอนต้นคลิปเราไม่ได้เปิดเสียง เราไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า โอเค ที่เราตั้งเป้าไว้นะครับ ว่าจะเติมเงินสุ่มไอ้กาชา Raiden Shogun แต่ไม่ต้องแล้วนะครับ สุดท้ายก็ได้มาแล้ว อันนี้ 10 อันสุดท้ายนะครับ ได้ 3 ตัวครบหมดเลยนะครับ ตามเรทโอ้ บอกเลยว่าคลิปนี้เป็นประวัติการเลยนะครับผม มันดีที่สุดในประวัติศาสตร์เลยในที่สุดก็ได้มาละนี่ได้ครบทุกเรทเลยนะครับ นี่ ดูครับตัวละคร 4 ดาวนี่ตรงเรทเลยนะก็ 5 ดาวตัวหนึ่งนะครับดวงมันจะดีไปถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้นะฮะภูมิใจมากเลยนะครับ ในที่สุดก็จะได้ใช้แล้ว อันนี้ขอลงเป็นช็อตสั้นๆแล้วกันนะครับ นี่นะผมไรเดนมาแล้ว ก่อนอื่นก็ต้องไปหาอาวุธมาอีกนะผม เหมือนจะต้องอัพเยอะเลย นี่นะผมได้มาแล้ว ในที่สุดก็ได้มาอยู่ในมือเราแล้วนะครับ โอเคครับผม ดูซิว่าตรงเรทไหมเมื่อกี้ นี่นะครับ 3 ตัวได้มาแล้วก็ได้ไรเดน แม่งเป็นอะไรที่โชคดีมากๆ สงสัยอยู่ตรงนี้จะโชคดีมากเลยนะฮะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวคาดว่าไลฟ์สดถ้าว่างเมื่อไหร่ค่อยลงแล้วกันไว้เจอกันใหม่ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย รีวิวแค่นี้แหละ